สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของการฟิลเตอร์นะอ่ะ อันดับแรกนะคะตอนนี้ตารางข้อมูลเนาะเดี๋ยวหนิงขอเอาฟิลเตอร์ออกก่อนละกันนะ ตัวนี้เป็นตารางแหล่งข้อมูลที่เรามีอยู่นะคะถ้าเราต้องการที่จะทำการฟิลเตอร์ข้อมูล วิธีการนะคะก็คือเราจะคลุมช่วงข้อมูลที่เรามีนะคือตารางข้อมูลที่เรามีอยู่เนี่ยข้อมูลตรงเนี้ยนะคะที่เรามีอยู่ จากนั้นนะคะให้เราไปตรง Data นะ เห็นกรวยตรงนี้ไหมคะมันจะมีฟิลเตอร์อยู่ให้คลิกเลือกไปทีนึงนะคะจากนั้นมันจะมีตัวเนี้ยที่เป็นลูกศรแบบเนี้ยลงมาเห็นไหมคะ เนี่ย นั่นแสดงว่าตอนนี้ตารางของเราสามารถที่จะฟิลเตอร์ข้อมูลได้แล้ว นะ การฟิลเตอร์ข้อมูลนะคะทำได้หลายแบบนะคะ อ่ะมาดูกันก่อนอันแรกก็คือการฟิลเตอร์ข้อมูลแบบหนึ่งเงื่อนไขคือยังไงนะคะฟิลเตอร์ข้อมูลแบบหนึ่งเงื่อนไขก็คือการดูข้อมูลเพียงแค่ เงื่อนไขเดียวอย่างเดียวสมมุติว่าอันนี้เราอยากดู alpha arbutin เราก็ทำแบบนี้กดโอเคเห็นไหมคะ ตัว alpha arbutin ก็จะขึ้นมานะคะเราอยากดู kojic acid อย่างนี้นี่เห็นไหมคะ อันนี้คือการฟิลเตอร์แบบหนึ่งเงื่อนไขนั่นคือเราอยากที่จะดูอะไรนะคะเราก็ฟิลเตอร์ดูตัวนั้นได้เลย นะ อ่ามีอีกอย่างหนึ่งก็คือการฟิลเตอร์แบบสองเงื่อนไข นะคะคือยังไงคือแบบนี้สมมุติว่าเรานะคะต้องการที่จะดูเงื่อนไขแรกก็คือพนักงานขายหนึ่งคนแล้วก็ดูสินค้าที่เราต้องการจะดูนะคะสมมุติว่าอันดับแรกตัวที่เราฟิลเตอร์คือเราอยากดูข้อมูลการขายของพนักงานที่ชื่อชลากรแล้วกัน นี่เห็นไหม เงื่อนไขแรกก็คือตรงชลากรนะจากนั้นเงื่อนไขที่สองเราบอกว่าอยากดูที่ชลากรขายสินค้าตัว alpha arbutin เราก็กดแบบนี้นะคะแล้วก็กดโอเคนี่ เราก็จะเห็นแค่เฉพาะข้อมูลที่ชลากรขายตัว alpha arbutin นะอ่ะเราเคลียร์ออกนะคะลองใหม่นะคะ เราอยากดูนะคะสินค้าก่อนละกันเงื่อนไขแรกคือเงื่อนไขของสินค้าสมมุตินะ เงื่อนไขของสินค้าสมมุติดูโกจิอ่า kojic acid ตัวนี้ตัวสุดท้ายกดโอเค เห็นไหมคะจากนั้นเราบอกว่าเราอยากดูตัวนี้ที่ขายในเดือนสอง นะคะเห็นตรงนี้ไหมเราก็ติ๊กเลือกเอาแค่เดือนสองเดือนเดียวกดโอเค อ่าเห็นไหม อันนี้คือการฟิลเตอร์ข้อมูลนะคะ ตั้งแต่ สอง เงื่อนไขขึ้นไปนะ บางทีเรามีข้อมูลแบบเยอะกว่านี้นะคะ มีข้อมูลแบบมี Data แบบเป็นพันๆแถว มีแบบ ยี่สิบสามสิบ คอลัมน์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็สามารถที่จะใช้วิธีการนี้นะคะ ในการฟิลเตอร์ข้อมูลได้เลยนะ ตั้งแต่ หนึ่ง เงื่อนไขขึ้นไปจนถึงกี่เงื่อนไขก็ได้ตามรูปแบบที่เราต้องการเลยนะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะ ในเรื่องของการฟิลเตอร์ข้อมูล การสร้างฟิลเตอร์ แล้วก็การฟิลเตอร์ข้อมูลตั้งแต่ หนึ่ง เงื่อนไข สอง เงื่อนไขขึ้นไปนะคะ โอเค คลิปนี้เท่านี้ก่อน มาเจอกันอีกทีในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ